อ่ะหนุ่มๆในนี้มีเงินอยู่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบบาทเงินนี้เก้าสิบบาท
ครับ
เนอะ บ้านเดียวบุญเลี้ยงน้ำชา กระป๋องยาวห้าสิบบาทบอกว่าลูกพี่กรุงให้ซื้อ
ครับ
อ่ะและของพวกคุณคนละยี่สิบบาทซื้ออะไรก็ซื้อมา
ไปก็
วันนี้วันว่างๆชิวๆไปขับไปลง
ขับรถ ว่าให้
<laughs> เพิ่งตื่น
พูดใส่ตา
ใส่แว่นดำไหม
ไม่
ใส่แว่นดำไหม
ไม่มันจะวินเทจเกิน
วัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะ วัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะ มาหานะครับมาหาผมนะครับเมื่อกี้ เรากำลังจะอาบน้ำพอดีมาเคาะประตู วันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับโอ้รถก็เต็มเอียดเลยนะครับ นี่วันจันทร์ลุยงานต่อนะครับวันนี้วันอาทิตย์ พอดีมาจากดูช่างทีนเตะฟุตบอลแพ้นะครับตกรอบเรียบร้อยชนะสองแพ้หนึ่งตกรอบ ได้น้ำอะไร นึกว่าไปซื้อเขียวๆแล้วทางหลังโรงเรียนแล้ว <laughs> โอ้ เก่งวัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะ อ่าวันนี้ว่างๆนั่งคุยกันพวกเราไม่ได้ไปไหน จะเอสาวน้อยไม่ร้อนนี่ลูก <laughs> ไอเจ้าปอนเมื่อกี้เด็กเมื่อกี้ที่อยู่ในบ้านเองลูกใครลูก ฮะเออลูกใคร โอ้มีอีกแล้วนะ ปาดต อ่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ไม่รู้จะไปทางไหนกันนะครับเดี๋ยวขอเวลาคุยกันสักพักนะครับ
ไปตกปลา
<laughs> ไปตกปลาโอ้เย็นๆก่อนงั้น อ่าเดี๋ยวอาบน้ำสักพักก่อน